สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับประจำเดือนกันยาที่จะมาถึงนะครับ มาดูกันว่าดวงการเงินการงานนะครับความรักสุขภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูใบแรกกันเลยครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ การเงินนะครับการเงินก็ได้ ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าก็ หมายถึงการต่อสู้การแข่งขัน เป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่คนที่เกิด ในวันศุกร์ประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ ต้องเหนื่อยกับการทำมาหากินพอสมควรนะครับการทำการใช้จ่ายก็มีตามมาในช่วงนี้ด้วยนะครับก็หาแล้วก็ต้องใช้ช่วงนี้ก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่การเงินก็ จริงๆแล้วมันก็ไม่ร้ายครับมันก็หาได้เรื่อยๆแต่มันมีเรื่องให้ใช้ค่อนข้างเยอะไปอีกหนึ่งเดือนต้องมีความวางแผนนิดนึงในการใช้จ่ายเงินไม่งั้นมันก็อาจจะสะดุดติดขัดขึ้นได้ดื้อๆในช่วงนี้นะครับการเงินที่มีปัญหาอยู่ก็ช่วงนี้ก็ ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากมายเท่าไหร่นะครับมันต้องมีเรื่องใช้อยู่เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังต้องเน้นนะครับว่าต้อง วางแผนให้ดีเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินช่วงนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้อง ระมัดระวังกับการใช้จ่ายนะครับมาดู เรื่องของการงานดีกว่านะครับคนที่เกิดในวันศุกร์ การงานการงาน โอ้โหการงานไม่ค่อยดีนะครับห้าถ้วย แต่เลขห้าขึ้นมาอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเลย ถ้าเกิดมันผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับแต่เป็น ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเดือนที่คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยทำงานต้องมีความอึดอัด จำทนเบื่อหน่ายท้อแท้งานที่ไม่อยากทำก็ต้องทำนะครับต้องทน เป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่ค่อนข้างอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับเป็นงานที่เบื่อหน่ายคนที่ตกงานอยู่ไม่ต้องคิดหาในช่วงนี้นะครับมองหาความก้าวหน้าช่วงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องทนทำงาน ต้องเบื่อหน่ายกับความกับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างได้ในช่วงนี้นะครับเป็นอีกเดือนที่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวต้องใช้ความอดทนอย่างสูงนะครับอ่ะ ไม่ต้องไปดูอะไรมากมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงเดือนกันยานะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับไพ่ห้าขึ้นมาคู่อย่างเงี้ย เมื่อมันผ่านไปแล้วเนี่ย จากไม่ดีมันจะกลายเป็นดีเยอะเลยนะครับอ่ะไปดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์ ความรักนี่เลย นี่เลยความรักสิบถ้วยเป็นยังไงล่ะความรักค่อนข้างดีมากนะครับ สิบถ้วยไพ่แห่งความอธิษฐานความสมหวังเออมองยังไงกันบ้างครับอันนี้ผมว่าให้ผลดีกับคนที่มีเออยังไม่มีคู่นะครับถ้าเกิด มีแพลนที่จะแต่งงานกับใครสักคนในช่วงนี้หรือว่ากำลังปิ้งใครอยู่เนี่ยช่วงนี้ทำได้เลยเข้าไปพูดคุยเนี่ยผมว่า ชัวร์ทำได้นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ครองคู่กันอย่างมีความสุขมากๆนะครับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นไม่ต้องพูดถึงท่านทำท่านคุยท่านเคลียร์มันเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับไพ่นี้มันอะไรก็ดีไปหมดนะครับ มาดูเรื่องสุขภาพดีกว่าของคนที่เกิดในวันศุกร์ สุขภาพนะครับสุขภาพ สุขภาพก็ได้ควีนถือไม้เท้านะครับเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ ค่อนข้างมีกำลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็บอกได้เลยว่าคนที่ มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วเนี่ยก็ มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นได้ถ้าแต่ท่านก็ต้องท่านก็ต้อง พยายามดูแลสุขภาพไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยนะครับส่วนคนที่ ไม่มีปัญหาอะไรก็สบายใจได้ในช่วงนี้อุบัติเหตุอะไรก็ไม่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปของคนที่เกิดในวันศุกร์ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับบางทีอาจจะมีการพูดผิดพลาดหรือติดขัดอยู่ ก็ต้องขออภัยนะครับพยายามจะปรับปรุงแล้วครับแต่ว่าเป็นคนที่พูดเร็วนะครับมันทำไม่ได้ จะพยายามปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ